รถอ่ะ ต้องไฟไปผมว่านะ
เธอเธอแล้วนี่เธอเธอเธอขึ้นก่อนเธอ
อ่า
ต้องชุบต้องชุบอย่างเดียว
ชุบชุบได้สดแล้วชุบ
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เอาไอ้เหี้ยค่ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร เอา เอาไอ้เหี้ยเอา
พี่ขึ้นรถแล้วครับพี่
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นรถแล้วครับ เมื่อกี้เนี่ย
เอา เรียบร้อย คืออะไรเนี่ย มันยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เย้ย
มันขึ้นไม่
ไอเตอร์กูดิน้องไอเตอร์กู ไอ้เหี้ยไอเตอร์ของจริงอ่ะไอเตอร์ของจริงจัดอ่ะ เธอ กูจะไปนอน อย่านะ ไปก่อนละ ไอเตอร์สวยน้อง ไอเตอร์ ไอ้เหี้ย อ้า อ้า ตายเรียบร้อยไปเธอตายว่ะ ไอ้เชี่ยผมลายตาจัดอ่ะ อ่า เอ้ยโหคนนี้เอาหมดเลย เฮ้ยเรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเอาเรียบร้อยเรียบร้อยได้ไปแล้วคนนี้ได้แล้ว คนนี้ได้แล้วผมบอกเลย
ไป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 
โอ้เรียบร้อยว่ะ
สวยสวยพี่สวย
เฮ้ย ฮีโร่ฮีโร่เอาเอาเอาตกรถเฉย เอาคืออะไรวะโดนยิงเหรอ โดนยิงเหรอ
ไอ้ไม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 ้มานี่ไม้ตามกู
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมกำลังจะไปคุยเรื่องรถเลยโดนไล่เยอะ เอา
ไม่ชมมามองไม่ชม
สวยบอก สวย
ดิครบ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 ดิ
คนไหนคนไหนครับ
โอ้ยลายตา อ่า เอาโว้ยเอ้ยเหี้ย
โอ้ยเย้สมควรตายแล้วมึง
โอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยหมองโดนปิดป่าวะ
ขึ้นมาคันข่าวน้องขึ้นมาคันข่าวขึ้นมาคันข่าว
ขึ้นแล้ว
ชุบบอสไว้
โอ้ยโดนปิดแล้วน่ะ เอ้ยเกิดอยู่เกิดอยู่
สวยสวยสวยบอสมาบอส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 ไปอยู่ตรงกลาง
ลำลำ
ลำลำขึ้นรถลำลำขึ้นรถลำ ลำลำขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ได้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อยู่ไว้
อ๋อ
ต่ำตายชุบชุบ
ไม่ได้ยืนเลยอ่ะ ไม่ได้ยืนเลย
เบลบน
ไม่ได้ยืนเลยอ่ะ ยืนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยใครวะไอ้ไปเหรอวะจูนี่วะ
เลยอย่าตาย
สวยน้องเฮ้ยโดนปิดนะน่ะโดนปิดนะน่ะเฮ้ยสวยดิ
ขอโทษครับ
ผมไม่ได้เล่นเลยอ่ะไม่ได้แบบลุกเลยอ่ะ
สวยบอสวิ่ง พยายามวิ่งเข้าไว้ รถเขา
เอาเหี้ย อ่า
ลำลำเอ็มเจเอ็มเจ
กูจะขึ้นรถเนี่ยกูจ้องจะขึ้นรถเนี่ย ต้องไฟไปผมว่านะ
เธอเธอแล้วนี่เธอเธอเธอขึ้นก่อนเธอ
อ่า
ต้องชุบต้องชุบอย่างเดียว
ชุบชุบได้สดแล้วชุบ
แล้วประเด็นคือมันเกิดมันไอ้นี่เลเวลด้วยไงคนโคตรเยอะอะ
ชุบมาอยู่
พี่อะไรเนี่ยพี่ ไม่ใช่คนพี่
เรียบร้อยว่ะ
ไปแล้วขึ้นแท็กไปแล้วขึ้นที่เขาขึ้นแท็กไปแล้ว
เฮ้ยทางตันทางตัน เฮ้ยไม่ตันว่ะ เรียบร้อยว่ะ มันแบบไม่ได้เล่นเลยอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคตรเยอะอะ damage แบบว่าเยอะจัดอะ ได้อยู่นะถ้าไล่จริงๆได้นะเพราะว่าแท็ก ทีนึงก็ไปแล้วแบบเขวอะ โอ้โอ้โห สี่ร้อยโลก็ไล่ด้วยเหรอเยอะเค เอ้าเรียบร้อยเนี่ย ยังไงครับ ยังไงครับ ทีนึงขออ่ะเอา ตกรถว่ะรถพังว่ะ
ไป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 
โอ้เรียบร้อยขึ้นสี่ประตู bye bye เฮียผมบอกเลย ใครวะอันนี้แก๊กอะไรอะ เทียป่ะ โอ้ bye bye เลยอะขึ้นสี่ประตูเอ้า โดนนะโดนนะระเบิดนะระเบิด ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย ไปครับ ต้องเล่นกับพื้นอ่ะโอ้ยสี่ประตู แรงแรงอ่ะแรงแรงอ่ะ โอ้แล้วสี่ประตูเทียซะด้วย แรงจัดอ่ะ ดักหน้าดักหน้าสภาเลยจบ เฮ้ยโอ้ย ศิลาเห็นผมเมื่อกี้แทงปั๊บเลยกำลังจะขึ้นรถ เรียบร้อย
เอามาส่งครับ
ผมโอคาเหม็น
ไม่ใช่
สภาแล้วค่าหัวนี่ส่งที่ไหนเนี่ย
เอ้าเอาเอาตายแล้วเหรอครับ
<laughs> เลเวลด้วยแหละคนเลยเยอะ
มานี่น้อง
นี่เอามานี่เอามานี่
ออกมาโอเคครับเดี๋ยววางเลยครับเดี๋ยวสภาให้รางวัลคนที่เอาศพมาขออนุญาตชุบนะคะ
หารน่องหารน่องนับหัวก่อน
โอเคโอเคพี่
เหนื่อยเหนื่อยไหมครับล่าล่าศพนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับงานงานงานทึมเลเบลครับ
ไม่รู้ครับตัวขับครับ
โอ้ยรีบจัดผ้าเหลืองหลุดเลย
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ทำไมคุณแบบว่ามาถึงสภาง่ายจังเนี่ย
ไม่ผมเพิ่งขึ้นใช่ไหมแล้วผมกำลังแล้วผมกำลังจะขึ้นรถอ่ะโดนเลย
ขออนุญาตค้นตัวนะครับเอ้ยเดี๋ยวกิฟเงินให้ก่อนกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าแปดเจ็ดห้าครับ
มีได้ไหมครับคนนอนได้บ้างไหมครับคนนอน
เรียบร้อยครับได้ครับคุณแคปเบตรางวัลของคนเอาชีวิตรอดจากเลเบลคุณแคปเบตกระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งสองหกศูนย์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่มีคนวิ่งไล่ตามเป็นร้อยอ่ะ
มีแต่คนรักอะครับแบบคนวิ่งตามอะ
มีแต่คนรักคุณแล้วคุณมีคนรักหรือยังครับ
นะอะไรนะครับมีแล้วมีแล้วอะไรวะเนี่ย
แปดเก้าแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชทแชทไอ้เหี้ยใจะเย็นใครวะเนี่ยไอ้หมอไม่ได้เล่นเลยอ่ะแบบโดนแบบว่า damage โคตรโถมอ่ะ
และพวกกูแค้นเอาไว้ข้างในปล่อยให้รอยบาดแผลเยียวยาหัวใจเอาไปก่อนเอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน Yeah.